Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News สุชาติ ฟาด รัฐบาลประยุทธ์ สร้างหนี้ถึง 4,400,000 ล้านบาท จ่อดีดเพิ่มขึ้น เกินครึ่งหนึ่งของยอดหนี้ปัจจุบัน ชี้ ส่วนใหญ่กู้มาแจก เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ แถมโอนหนี้ให้แบงก์ชาติทำไม่ได้ แปลกโยนบาปให้ยิ่งลักษณ์ ปมจำนำข้าว ทำให้ผู้ลงทุนทั่วโลก หมดความเชื่อมั่น เศรษฐกิจจะไม่เติบโต วันที่ 3 มิถุนายน 2565 นายสุชาติ ธาดาธำรงเวช อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวว่า 1. รู้สึกแปลกใจที่รัฐบาลกล่าวหาผู้อื่นว่าได้สร้างหนี้ไว้ให้ แล้วโยนภาระให้แบงก์ชาติดูแลเหมือนกับซุกหนี้ไว้ใต้พรม นับเป็นการพูดส่งเดช ไม่มีความรู้การบริหารเศรษฐกิจ แสดงถึงความเบาปัญญา เป็นการทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั่วโลก 2. ไม่มีระบบและกฎหมายใดๆที่รัฐบาลจะสามารถโอนหนี้รัฐบาลให้ธนาคารกลางได้ เว้นแต่หนี้นั้นไม่ใช่หนี้ของรัฐบาล เช่นหนี้ของกองทุนฟื้นฟูสถาบันการเงินที่เกิดจากการล้มละลายในปี 2540 ซึ่งเป็นของสถาบันการเงินต่างๆที่ธนาคารชาติดูแล 3. รัฐบาลควรออกมาขอโทษประชาชนและนักลงทุนทั่วโลกที่พูดแบบไม่มีความรู้ความเข้าใจ จะทำให้ผู้คนคิดว่ารัฐบาลโง่เขลาจนไม่มีผู้เข้ามาลงทุนทำให้ประเทศแย่ ไม่เจริญเติบโต คนตกงานและไม่มีรายได้ 4. ในโอกาสต่อไป รัฐบาลควรมีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการบริหารเศรษฐกิจอย่างแท้จริงออกมาพูด เพราะนับเป็นเรื่องความน่าเชื่อถือต่อผู้บริหารประเทศ 5. หนี้โครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลยิ่งลักษณ์จากงานวิจัยของดร.นิพนธ์ พัวพงศกร สถาบัน TDRI เผยแพร่เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2557 นั้น มีการรับจำนำข้าวทั้งหมด 5 ฤดู รอบฤดูการผลิตปี 2554 2555 ถึงปี 2556 2557 รับจำนำข้าวเปลือก 54,350,000 ตัน เป็นเงินซื้อข้าว 857,000 ล้านบาท โดยเกิดผลประโยชน์ส่วนเกินจากโครงการจำนำข้าวที่ตกแก่ชาวนา 560,000 ล้านบาท ดังนั้นจึงขาดทุนทางเศรษฐกิจโดยรวมเพียง 315,000 ล้านบาท โดยที่การขาดทุนส่วนใหญ่เกิดจากคณะรัฐประหารนำข้าวดีจำนวนมากไปขายเป็นข้าวเน่า ทำอาหารสัตว์ ทำเชื้อเพลิง จึงไม่ใช่เรื่องที่นายกจะพูดว่าตั้งแต่ปี 54 เป็นต้นมา โครงการรับจำนำข้าวขาดทุน 957,000 ล้านบาท รัฐบาลนี้ตั้งงบประมาณชำระหนี้ไปแล้ว 781,000 ล้านบาท นับเป็นการพูดเกินความเป็นจริงกว่า 3 เท่าตัว 6. หนี้สมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์มีเพียงแค่ 45.91% ของ GDP แต่หนี้สาธารณะของประยุทธ์ปัจจุบันคิดเป็นถึง 60.58% ของ GDP เพิ่มขึ้นอย่างมาก จริงๆ โดยหนี้สาธารณะของไทยตอนนี้ 9,950,000 ล้านบาทแล้ว 7. นอกจากนี้การที่รัฐบาลสั่งปิดกิจการต่างๆของเอกชนมากมายและนานเกินไป ประชาชนถูกห้ามทำมาหากิน จึงต้องไปกู้มากินมาใช้ ทำให้หนี้ครัวเรือนทั้งประเทศสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจาก 59.3% ของ GDP ในปี 2553 เป็นกว่า 90% ของ GDP แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ